สวัสดีค่ะ วันนี้เปลือยหน้ามาก็ จะมาทำคลิปสอนแต่งหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นสำหรับสาวออฟฟิศเนาะ ก็คือ key ก็จะอยู่ที่การแต่งหน้า ไม่เยอะเกินไปแล้วก็ให้ดูไม่เป็นคราบระหว่างวันสามารถแต่ก็จะมีการทัชอัพบ้างนะคะ เพื่อให้เครื่องสำอางอยู่ติดทน วันนี้จะไม่เน้นการรองพื้นมากนะคะ จะบางๆ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเป็นยังไงเนาะ อันดับแรกค่ะเป็น Face Primer นะคะ เพื่อให้เครื่องสำอางติดทนนะคะ แล้วก็ไม่เป็นคราบนะคะสำหรับ Primer ก็จะช่วยได้บ้าง แต่ถามว่าทั้งวันเลยไหม 8 ชั่วโมง 10 ชั่วโมง 12 ชั่วโมง จริงๆเราก็คิดว่าไม่สามารถนะคะ เพราะแต่ก็ไม่แน่ว่าพวก Primer ที่เป็น Counter Brand สำหรับคิมจะใช้นิดนึง แล้วก็ใช้ 3 นิ้วถูวนอย่างนี้นะคะ แล้วก็ลง ทั่วใบหน้าเนาะแต่ไม่แน่ใจว่าพวก Counter Brand ซึ่งเราไม่เคยใช้เหมือนกันเนาะว่ามันจะช่วยคุมมันหรือให้เครื่องสำอางติดทนได้ ทั้งวันขนาด ที่ โฆษณากันหรือเปล่า เพราะเราไม่เคยใช้นะคะ โอเค อันดับต่อไปนะคะวันนี้จะใช้เป็น BB อันนี้เป็นกึ่งเบสนะคะ จะเป็นเนื้อสีเขียวเป็นของเลล่านะคะ หรือที่เรียกกันว่าเลล่ามาลายเขียวเนาะ เนื้อจะเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ โอเค จะใช้ไม่เยอะมากนะคะ ลงบางๆ ไม่ต้องหนามาก สีจะค่อนข้างทาออกมาแล้วสีจะค่อนข้างวอกนิดนึงนะคะ ก็ให้ดูกระจ่างใสก็ต้องระวังนิดนึง อย่าลงมากเกินไปเนาะ ก็ลงทั่วใบหน้านะ โอเค หลังจากลง ทั่วทั้งหน้าแล้ว อันนี้ก็จะเห็นว่ามันกระจ่างใสขึ้นในระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าจะไม่ได้ให้การปกปิดอะไรเลย มันจะไม่ได้ให้การ coverage อะไรทั้งนั้นนะคะ ก็คือแค่ปรับสีผิวเท่านั้นเนาะ ต่อมาเราก็จะใช้คอนซีลเลอร์ในการช่วยเกี่ยวกับเรื่องพวก ใต้ตานะคะ แล้วก็ใครมีรอยสิวหรืออยากจะปิดจริงๆอ่ะ ส่วนตัวเป็นคน ไม่ชอบให้แบบการรองพื้นแบบว่ากริบมากถึงขนาดไม่เห็นรอยสิวไม่เห็นอะไรเลยอย่างนั้น มันดูแบบ เกินไปหน่อยเนาะ อันนี้เราก็จะยังเห็นแบบว่ามี ไฝฝ้าราคีก็จะเห็นอยู่บ้างเพียงแต่ว่าปรับให้มันดูเนียนขึ้นแล้วก็กระจ่างใสขึ้นนะคะ แล้วก็มีบริเวณใต้ตาแล้วก็รอบดวงตาที่เราจะลงคอนซีลเลอร์บางๆ เช่นเดียวกันนะคะ ใช้เป็นคอนซีลเลอร์เนื้อ liquid เนาะ โอเค เนื่องจากวันนี้เราไม่ได้ใช้ครีมรองพื้นนะคะ เราก็จะมาเซตทุกอย่างด้วยแป้งผสมรองพื้นกันค่ะ เนื่องจากในส่วนของ base เนี่ยเราใช้สีค่อนข้างสว่าง เพราะฉะนั้นวันนี้แป้งที่จะใช้เป็นเบอร์ 3 นะคะ ไม่รู้ภาพกลับด้านหรือเปล่าเนาะ เพราะถ่ายกล้องหน้านะคะ เป็นแป้งเบอร์ 3 ที่สีก็ไม่ถึงกับเข้มมากนะคะ ก็ กลางๆ ก็สีก็จะใกล้เคียงกับ ผิวจริงเราเนาะ กดนะคะ กดซับ ทั่วใบหน้า ค่ะหลังจากลง เบสแล้วก็แป้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาลง Eye Primer อยู่ไหนเอ่ย Eye Primer นะคะ เพื่อให้สีตาเนี่ยติดทนทั้งวันแล้วก็ไม่ตกร่องนะคะ อันนี้คิมใช้ของ ELF นะคะ ELF เป็น Essential Eye Primer นะคะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ยให้ทั่วเนาะ ในระหว่างที่เรา Eye Primer เสร็จตัวนะคะ เราก็จะมาเขียนคิ้วกันเนาะ เขียนคิ้ววันนี้ก็เริ่มต้น ซึ่งก่อนหน้านี้คิมเคยทำคลิป tutorial สำหรับการสอนเขียนคิ้วไว้ใครก็กลับไปดูได้ แต่วันนี้ก็จะมีทริคพิเศษเพิ่มเติมขึ้นมานิดนึงนะคะ มาดูกันค่ะ ค่ะ อันดับแรกก็จะเป็นดินสอนะคะ นี่เป็นของ BSC นะคะ ค่ะ ก็เริ่มต้นด้วยการร่างโครงคิ้วก่อนนะคะสำหรับคิมก็จะเป็นเส้นล่างเหมือนเดิม ขีดเส้นใต้ก่อนเนาะ เวลาเขียนคิ้วเนี่ย เราอย่าเขียนอย่างนี้ แล้วกลับมาเขียนอย่างนี้ เพราะอาจจะไม่เท่ากันให้มองตรงๆที่กระจกนะคะ เพื่อเวลาร่างโครงคิ้วเนี่ย คิ้วสองข้างเราจะได้ เท่ากันมากที่สุดเท่าที่จะทำได้เนาะ ร่างเบาๆเนี่ยค่ะ แอบหันข้างเหมือนกันนะเมื่อกี้ โอเค ให้เป็นโครงประมาณแค่นี้เนาะ ทำอีกข้างเหมือนกันค่ะ
มันเคลียร์ดิ
โอเคค่ะ เมื่อได้โครงลักษณะประมาณนี้แล้วเนาะ เราก็จะมาลงเป็น brow powder นะคะ คิมจะใช้เป็น cake liner ของ MTI นะคะ สี น้ำตาลฝั่งนี้นะคะ กับ แปรงเขียนคิ้วหัวตัดแบบนี้เนาะ
แบงค์เปิด หายิงแล้ว เออ เฮ้ยแบงค์เปิดชื่อโคตรลูกแล้วนี่หว่า
เขียนมาเกือบถึงหัวคิ้วนะคะ ไม่ต้องไปแบบว่าชิดหัวคิ้วมาก แล้วหลังจากนั้นในส่วนหัวคิ้วเนี่ยเราจะใช้เป็น แปรงอะไรก็ได้ เป็นขนแบบ ลักษณะประมาณนี้นะคะ กับสีเดิมนี่แหละ แล้วก็แตะออกนิดนึง แล้วก็มาไล่ช่วงหัวคิ้วเพื่อให้ หัวคิ้วเนี่ยมีความจางกว่าหางคิ้วนิดหน่อยเนาะ ให้เป็นดูเป็นการไล่สีดูมีทักษะนิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่เลย
โอเค เก็บรายละเอียดนะคะ
นะ
โอเค เมื่อได้เป็นคิ้วเป็นรูปร่าง แบบนี้แล้วเนาะ เราก็ ต่อไปจะเป็นทริคที่บอกว่าจะมีทริคพิเศษสำหรับการเขียนคิ้ว หลายคนอาจจะมีปัญหา ที่เจอบ่อยสำหรับการเขียนคิ้วก็คือหางคิ้วจะลบบ้างระหว่างวันเนาะ ก็จะมีอาจจะต้องเติมต้องอะไร อันนี้ไปเจอมา คือถูกใจมากเลยทีเดียวเนาะสำหรับ อันนี้ก็จะเป็น Maybelline Color Tattoo นะคะ เป็นเจลไลเนอร์ คิมจะเลือกใช้เป็นสีน้ำตาลอย่างนี้นะคะ จริงๆแล้วเป็นเจลไลเนอร์ แต่คิมซื้อมาไว้ เติมช่วงหางคิ้วเพื่อให้มันอยู่ติดทนตลอดทั้งวันนะคะสำหรับตัวนี้ชอบมาก ชอบกว่า ก่อนหน้านี้ซื้อซุกุเป็นซุกุคิมมี่ไลเนอร์มาเกือบ 2,000 นะคะ แต่ว่าไม่ปลื้มเลย เลอะ เห็นเขาบอกรีวิวว่าดีนักดีหนา แต่ว่าเราใช้เราเลอะอะ แต่หลายคนอาจจะใช้ดีก็ได้ เราก็จะใช้เติมตัวสำหรับตัวนี้เนาะ เราจะใช้กับเฉพาะส่วนหางคิ้วนะคะ ก็ ไล่สีมาประมาณนี้ เพื่อ ให้หางคิ้วเราติดทน หรือใครแบบชอบเขียนคิ้วเข้มอยู่แล้วก็อาจจะใช้อันเนี้ยทั้งคิ้วไปเลยก็ได้ แต่ว่า เรามีความรู้สึกว่ามันคมเกินไป โอเค ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ นะคะ ก็ และ สุดท้ายก็จะเป็น มาสคาร่าสำหรับปัดคิ้ว เป็นของ Maybelline เหมือนกัน แป๊บนึงนะ เป็นสีน้ำตาล ก่อนหน้านี้ใช้สีน้ำตาลแดง เพราะว่าตอนนั้นทำผมออกโทนแดงนิดนึง แต่ตอนนี้สีแดงหลุดไปหมดแล้ว ก็ กลับมาใช้สีน้ำตาลนะคะ มาดูว่ามีอะไรพิเศษ นี่แปรง ปกติแปรง Maybelline จะเป็นหัวกลมๆ เป็นบอลใหญ่ๆใช่ปะ อันนี้ไม่ใช่ของปลอมนะ แต่ว่าเราซื้อมาแล้วก็ใช้กรรไกรอะเล็มรอบๆตรงที่เป็นแปรงลูกบอลกลมๆนั้นออก เพื่อให้มันเท่ากันทั้งหมด เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่า แปรงหัวกลมๆอ่ะ เราใช้โอ้ my god ขอส่องกระจกดีกว่า แปรงหัวกลมๆอ่ะ มันใช้กับช่วงหางคิ้ว เรามีความรู้สึกว่ามันไม่ค่อย work อะค่ะ เพราะบางทีเนี่ย อย่างเราจะมาเก็บรายละเอียดช่วงหางคิ้วอย่างเงี้ย แปรงกลมๆมันอาจจะกว้างเกินไป แล้วก็ใหญ่เกินไปสำหรับ บริเวณหางคิ้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเมื่อสักครู่เลอะไปนิดนึงขออนุญาตซ่อมก่อนเนาะ โอเคค่ะ ซ่อมมาเรียบร้อยแล้ว ก็ไม่ได้ใช้อะไรนะคะ ใช้แป้งผสมรองพื้นกับพับ แล้วก็ปาดปาดให้มันส่วนที่เลอะมันหายไปแค่นั้นเองเนาะ แล้วก็ ตัวต่อไปที่จะเป็นใช้เป็น eyeshadow base ก็คือ Maybelline Color Tattoo นะคะ สีที่ใช้ก็คือสี Bad to the Bronze หลายคนที่ดูคลิปก่อนหน้านี้อาจจะเห็นว่าคิมใช้เจ้าตัวเนี้ย แต่อาจจะแบบมีหลาย ๆ สีเนาะ ใช้ Maybelline Color Tattoo เนี่ยค่อนข้างบ่อย เพราะ คือค่อนข้างชอบอะค่ะ เพราะว่าอาจจะเป็นในส่วนของสีด้วย และมันติดทนจริง ๆ ไม่เป็นคราบ ไม่ crease ต่อให้ไม่รองพื้นเนี่ยก็จะไม่ crease เลยตลอดทั้งวันนะคะ ก็รองพื้นไปบางๆ จริง ๆ เนี่ยสำหรับวันไหนที่ขี้เกียจขี้เกียจเนี่ยแค่แบบสีนี้สีเดียว ก็จบกรีดอายไลเนอร์ออกจากบ้านได้เลย เนาะ โอเค หลังจากนั้นเราก็เริ่มมาลงสีตากัน เริ่มต้นกับสี YDK นะคะ สีนี้ก็ใช้บ่อยเหมือนกันเนาะ สี YDK เป็นสี เรียกไม่ถูกเหมือนกันว่าสีอะไรเนาะ กับช่วงบริเวณ ทั่วเปลือกตาเลย สี YDK ก็จะสีค่อนข้างคล้ายและใกล้เคียงกับสี Bad to the Bronze เมื่อสักครู่นะคะ จะเป็นสีออกแบบว่า บรอนซ์แต่ว่า สี YDK เนี่ยจะมีติ่งของสีชมพูนิดนึงเข้ามาเกี่ยวมันก็จะได้ความ เงาแล้วก็เนื้อสีที่แน่นยิ่งขึ้นกว่าตอนที่เราใช้ลง Back to the Bronze อย่างเดียวเนาะก็ลงไปทั่วเปลือกตาแบบนี้ค่ะ โอเคเนาะ หลังจากนั้นก็ใช้แปรง blending หรือจะใช้แปรงที่มากับ palette ก็ได้นะคะ กับสี Snake Bite ค่ะ ในการ แรงเงาช่วงหางตาแบบนี้นะคะ ก็ไม่ต้องถึงกับคัดเบ้าอะค่ะ แค่ให้ตาดูแบบว่า มีมิติขึ้นมาเล็กน้อย แค่นี้นะคะ แล้วก็ blend ให้สีมัน ฟุ้งขึ้นไปค่อนข้างสูงนิดนึงนะคะ เพราะเดี๋ยวตอนที่ไฮไลท์โหนกคิ้วเนี่ย เราจะเอาสีไฮไลท์กลบลงมา เพื่อให้มันดูต่ำลง แล้วมันก็จะได้ความกลมกลืนของสีระหว่างช่วงไฮไลท์โหนกคิ้วกับช่วงสีSnake Bite ที่เรา blend ขึ้นไปเนี่ย มันก็จะได้ความ smooth มากขึ้น โอเค หลังจากเรา blend ขึ้นไปสูงพอสมควรประมาณนี้เนาะ เราก็จะใช้กับ เป็นแปรงอะไรก็ได้ แบนๆแบบนี้เนาะ กับสีไฮไลท์สำหรับคิมจะใช้สี วันนี้จะเป็นสี matte นะคะ กับสี Foxy เป็นสีเนื้อเนื้อสี matte เนื้อเนื้อในการไฮไลท์โหนกคิ้ว นะคะ เวลาไฮไลท์โหนกคิ้วก็ ปาดไปอย่างที่บอกว่าเราก็จะ blend ให้มันต่ำลงมาถึงช่วงที่เรา แรงเงาช่วง หางตานะคะ ก็จะเห็นว่ามันก็จะมีความกลมกลืนกันมากขึ้น ประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นสีอ่อนๆ ไม่เข้มมากเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตทำอีกข้างหนึ่งก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาเพิ่มความสว่างบริเวณหัวตา ไฮไลท์ช่วงหัวตานะคะ ด้วย อันนี้เป็น palette ของ Lunaso นะคะ กับสีขาว หรือใครมีสีขาว สีขาวอะไรก็ได้เนาะ ลักษณะประมาณนี้นะคะ สีขาวที่เป็นแบบ shimmer หน่อยๆนะคะ กับบริเวณหัวตา ก็เกลี่ยให้มันเข้ามา นิดหน่อยนะคะ เพื่อให้มันกลมกลืนกับสีเดิมที่เราลงไว้ก่อนหน้านี้เนาะ ไม่ให้มันดูแบบเป็นขั้น โอเค เสร็จแล้วก็จะใช้เป็น Maybelline Color Tattoo เหมือนกันนะคะ สี Too Cool เป็นสีขาวนั่นเอง ขาวออกมุกๆนะคะ กับ แรงเล็กๆเนาะ อะไรก็ได้ นะคะ ในการเขียนเส้นน้ำตาด้านหัวตาเนาะ เพื่อเพิ่มความสว่างอีกนิดนึงก็จะได้ประมาณนี้ โอเค โอเคค่ะ หลังจากนั้นก็จะมาเขียน liner กันนะคะ คิมจะใช้ Liquid Eyeliner ของอะไรก็ได้ที่มีนะคะ โอเค เขียนมาสุดหางตาแล้วก็ wing นิดหน่อยอะค่ะ ก็คือ เรื่อง shape ของอายไลเนอร์แล้วแต่ ความชอบของแต่ละบุคคลเนาะ แต่ละคน เขียนมีรูปหน้ารูปตาที่แตกต่างกัน ก็เรื่องของในส่วนของอายไลเนอร์ก็จะ แตกต่างกันไป แต่ส่วนตัวเป็นคนชอบเขียนเส้นใหญ่ โอเค หลังจากนั้นก็เดี๋ยวตาล่างก่อนแล้วกันเนาะ ตาล่างก็จะใช้เป็น เจลไลน์ อีกข้างหนึ่งให้เหมือนกันนะ โอเคก็จะได้สองข้างแบบนี้เนาะ หลังจากนั้นก็มาปัดมาสคาร่ากันค่ะ ต่อมาก็ขนตาปลอมนะคะ หรือว่าชีวิตประจำวันใครจะไม่ติดแบบนี้ก็ได้ ในส่วนของขนตาปลอมเนาะ หลายคนอาจจะมีปัญหาแบบการติดขนตาปลอมทั้งวันเป็น ระยะเวลายาวนานเนี่ยอาจจะมีปัญหาในส่วนของหัวตาสำหรับพิมเองจะเป็นเลย ก็คืออาจจะมี หัวตาอาจจะหลุดหรือน้ำตาไหลหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ วันนี้สำหรับการแต่งหน้าทำงานตลอดทั้งวันเนี่ยพิมใช้เป็นขนตา คู่เดียวแล้วก็ แบ่งออกเป็น2ชิ้นแบบนี้เพื่อติดเฉพาะช่วงหางตานะคะ จะไม่ติดเต็มทั้งตาเนาะ กับกาวติดขนตา อันนี้สภาพอาจจะดูเละไปหน่อย
เช็คให้หน่อย
โอเคนะคะ ก็ติดเฉพาะ ช่วงหางตาแบบนี้
พี่เองเช็คเอง
โอเคเนาะ อันนี้อาจจะไม่เห็นภาพเพราะกล้องอยู่ต่ำ โอเค ก็จะ เป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ ภาพรวมที่ได้ออกมาสำหรับตาเนาะ โอเค หลังจากนั้นก็ปัดขนตาล่างนิดหน่อยเนาะ โอเค ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับดวงตา ก็เดี๋ยวมาซูมกันใกล้ๆอีกทีนึง หลังจากนั้นก็จะมา contour นิดหน่อยนะคะ นี่ก็จะเป็น blush นะคะ blush on หลายๆสีแบบนี้เนาะ จะใช้สีฝั่งนี้สีน้ำตาลในการ contour จมูกนะคะ ก็จะไม่เข้มมากนะคะ และใช้สี ข้างๆกันนะคะ ที่เป็นสีไฮไลท์ โอเค แล้วก็จะใช้บรัชเป็น2สีนี้เลย รวมกันทั้งชมพูและส้มนะคะ สีจะไม่เข้มมากนะคะ ก็จะเป็น ออก นวลๆมากกว่าเนาะ เน้นบริเวณหน้าแก้มนะคะ แล้วก็ให้มันเฉียงขึ้นไป แล้วก็ลิปสติกนะคะ วันนี้ลิปวันนี้แนะนำเลยสำหรับ สาวออฟฟิศหรือว่าอะไรที่แบบบางทีเราต้องไปกินข้าวไปอะไร คือ L'Oreal นะคะ Shine Caress คือเป็น lip stain กึ่ง gloss กึ่งอะไรสักอย่าง แล้วสีค่อนข้างติดทน แล้วก็ เวลาเรากินน้ำบนแก้วบนอะไรเนี่ย จะไม่มีคราบสี จะมีคราบแค่เป็นความเป็น gloss ติดที่แก้ว แต่ว่าสีเนี่ยอยู่ที่ปากเรา คือค่อนข้างโอเค แล้วสีสวย มีให้เลือกหลายสีเลยนะคะ ก็ไปดูกันได้ที่เคาน์เตอร์ L'Oreal เนาะ ราคาก็ไม่สูงมาก สามารถ หาซื้อกันได้ ห้างสรรพสินค้าทั่วไปเนาะ อันนี้เป็นสี Venus นะคะ เบอร์ 600 ก็จะไม่เข้มมากประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลุคนี้ก็จะไม่เยอะมากนะคะ ผมก็เก็บเรียบร้อยมาเลยเนาะวันนี้ก็ อย่างที่บอกค่ะในส่วนของผิวในส่วนของการรองพื้นเนี่ยจะไม่ได้ลงอะไรมากมาย ก็จะเน้นที่แป้งผสมรองพื้นสังเกตว่ารอยสิวยัง เห็นจางๆอยู่เลยเนาะแล้วก็จะเน้น กับดวงตาเหมือนที่ผ่านๆมา เพราะเป็นคนชอบเน้นการแต่งตามากกว่านะคะ แล้วก็ทริคที่บอกว่าการใช้เจลไลเนอร์สีน้ำตาลในการเขียนคิ้ว ก็ จะช่วยให้หางคิ้วเนี่ยไม่ลบเลือนระหว่างวัน เพราะว่า Maybelline ตัวนี้เขาการันตีว่าติดทนนานถึง 36 ชั่วโมง แต่ไม่รู้จริงเปล่า เพราะไม่เคยแต่งหน้าติดกันถึง 36 ชั่วโมงนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วผ่านมาหลายนาทีแล้วก็ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปเก่าๆที่ผ่านมาและคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะคะ โอเค อาจจะพูดรู้เรื่องบ้าง ไม่รู้เรื่องบ้างก็ดูภาพกันไปแล้วกันเนาะโอเค วันนี้บ๊ายบายค่ะ